ก๋วยเตี๋ยวฟาโลควันโก๋ก๋วยเตี๋ยวที่เปิดมานานกว่า แปด ปีแล้วก๋วยเตี๋ยวนี้อยู่จังหวัดอยุธยาอีกแล้วนะ
เล็กแบบนี้ชามนี่คือชามเล็กนะน้ำตกอร่อยนะหมูกรอบ เนื้อเปื่อยก็อร่อยยี่สิบบาท
เป็นไงกินก๋วยเตี๋ยวที่ถูกมากๆนะ
อร่อยอะ ไม่ผิดหวังถ้ามากินไม่ผิดหวังแน่นอน
วอล์กนี้ผมจะพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยว ชามละ สิบสอง บาทที่เปิดมามากกว่า แปด ปีนะครับ นั่นคือก๋วยเตี๋ยวฟาโลควันโก๋ก๋วยเตี๋ยวนี้อยู่จังหวัดอยุธยาอีกแล้วนะ vlog นี้เกิดจากการที่มีคนมาคอมเมนต์ใน vlog ที่ผมพาทุกคนไปกิน สาม ร้านดังในมิชลินไกด์จังหวัดอยุธยานะเขาก็บอกว่าเฮ้ยมีอีกหลายร้านเลยในจังหวัดอยุธยาที่อร่อย ใครที่มาที่สามารถมาจอดรถได้ที่วัดเจดีย์แดงนะครับนี่เขาจะมีที่จอดรถอย่างนี้ก๋วยเตี๋ยวที่นี่เป็นร้านเล็กๆนะ เปิดตั้งแต่หกโมงครึ่งถึงบ่ายสองก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไง เมนูที่ผมสั่งอ่ะก็คือผมสั่งค่อนข้างเยอะนะใครมาถึงเขาก็จะมีเมนูแบบนี้ให้ นี่ ก็จะเลือกเลือกเส้นเลือกเครื่องตอนนี้ก็คือจะเหลือแค่หมูหมักกับหมูกรอบ แล้วก็ก็จะมีเลือกน้ำใสน้ำตกหรือว่าต้มยำนะครับเราสั่งมาทุกเมนูนะก็ของเขาจะมีทั้งหมดสองไซส์ถ้าเป็นชามเล็กแบบนี้ นี่นี่ชามเล็กชามนี่คือชามเล็กนะชามเล็กคือสิบสองบาทนะครับแล้วก็ชามใหญ่ขนาดนี้ นี่นี่คือยี่สิบบาทตามที่ผมอ่านรีวิวมานะแนะนำให้สั่งบะหมี่แต่ว่าวันนี้บะหมี่หมดผมก็เลย ต้องไปกินเป็นเส้นเล็กแทน น้ำตกอร่อยนะน้ำตกไม่ต้องปรุงเลยแต่ว่าใส่น้ำส้มนิดนึง อยากให้ทุกคนดูนี่ นี่ นี่ เฮ้ยหมูกรอบ กรอบกรอบมาก กรอบโคตรกรอบเลย อืม อร่อยอ่ะ เส้นเล็กลวกดีจัง น้ำตกหมดแล้ว ชามหนึ่งอ่ะสิบสองบาทก็กินประมาณแบบสามถึงสี่คำอะไรเงี้ย นี่สิบสองบาทนะเดี๋ยวให้ดูว่า หมูกรอบมีกี่ชิ้นหนึ่ง
แปด จะมีรอบแรกสี่ชามเล็กชามใหญ่หนึ่งต่อไปที่สองหนึ่งชามเล็กที่สามสองชามเล็ก
อืม สอง สาม สี่
น้ำดื่มกี่แก้วครับ
ห้าชามเอ้ยห้าชิ้นนะนะในชามสิบสองบาทผมว่าเยอะมาก มันเป็นต้มยำแบบ
จ๋าสามสิบครับลูกค้า ถ้าเกาเหลาจะเป็น
อืม ต้มยำนี่รสจัดเลย
ไปทางวัดม่วงวัดดาวคะนองวัดป้อมรามัน
อืม อืมต้มยำอร่อยอ่ะ ต้มยำรสจัดมากเลย
ตรงอย่างเดียวเลย แต่กิเลสก็ไวนะแต่มันก็ไปยูเทิร์นกลับมายีตรงไปงั้นก็แยกสองเลี้ยวขวาก็ได้ตรงไปตลอด
หนึ่งอันหนึ่งที่ผมว่าจะลอง อ๋อน้ำใส ประทับใจอ่ะ ประทับใจหมูกรอบอ่ะดูดิดูดิ อืม นี่เราลองหมูกรอบไปแล้ว อันนี้ผมลองไปก็มีน้ำตกต้มยำแล้วก็น้ำใส ผมจะลองเป็นนี่เส้นเล็กแห้งหมูกรอบกับหมูหมักนะครับ แต่นี่คือชามยี่สิบบาทนะก็จะเยอะหน่อย โอ้ ขอนี้ใส่นิดนึงนะ นี่เป็นหมูหมัก อืมโคตรนุ่มหมูหมักโคตรนุ่ม เขาปรุงดีอ่ะชอบอ่ะไม่ชอบต้มยำมากเลย อืม อีกชามหนึ่งที่ผมจะกินก็คือ เป็นเส้นหมี่แต่ว่าเป็นเนื้อเปื่อยเขาบอกว่าเนื้อเปื่อยที่นี่ก็อร่อย ยี่สิบบาทดูดิโคตรเยอะเลย
ชามใหญ่ห้าชามน้ำสองแก้วหนึ่งร้อย
เนื้อเปื่อย ดู ชิ้นโคตรใหญ่อ่ะ อืม เฮ้ยเนื้อเปื่อยก็อร่อยอ่ะ เฮ้ยอร่อยกว่าที่คิด เนื้อเปื่อยกับน้ำตกคือแบบ อร่อยอะ เป็นก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยเลยอะ ไม่ผิดหวังใครมากินไม่ผิดหวังแน่นอน อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งเขาบอกว่ามันเป็น แห้งซีอิ๊วถั่วก็คือสำหรับแบบ ใครที่ไม่กินเผ็ดนะแบบเด็กอะไรเงี้ยกินได้ อืม หวานหวาน หวานนิดนึง อ๋อผมก็ให้ เป็นหมูหมักกับหมูกรอบ ตอนนี้ผมเหลืออีกประมาณแบบสี่จานนะแต่ว่าจะเป็นเมนูซ้ำนั่นแหละก็จะเป็นแบบเล็กน้ำตกเล็กต้มยำหมูกรอบเนี่ยที่เราสั่งมาเพิ่มอะไรเงี้ยเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมมา ขอตัวกินก่อนแล้วเดี๋ยวไงผมมารีวิวทั้งหมดให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วก็มาสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งว่า ทำไมแบบ ทำไมผมถึงบอกว่าร้านนี้อร่อยแล้วก็รสชาติอะไรเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมมารีวิวอีกทีหนึ่งดีกว่า แล้วเดี๋ยวไงผมขอตัวกินก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็กินกันหมดแล้วนะครับก็คือกินไปเยอะมาก ก็น่าจะแบบมีประมาณแบบ เจ็ดแปด ชามได้อะไรเงี้ยก็ได้ลองหลายอย่างมากหมูกรอบเนื้อเปื่อย หมูเปื่อยอะไรเงี้ยหมูหมักก็กินตั้งแต่อะไรน้ำตกน้ำใสต้มยำกินหมดเลยก็เดี๋ยวเราไปรีวิวกันต่อข้างนอกนะครับ ตอนนี้เรากินกันเสร็จแล้วนะครับก็ ผมกินไปเยอะมากโดนไปแค่หนึ่งร้อยกว่าบาทถือว่าแบบ เป็นการกินก๋วยเตี๋ยวที่ถูกมากๆนะคือที่ผมชอบเอาที่ผมชอบดีกว่าผมชอบต้มยำผมรู้สึกว่าต้มยำอันนี้ก็คือไม่ต้องปรุงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือน้ำตกใครมานะผมว่าสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยก็คือหมูกรอบเพราะว่าอร่อยจริง เขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านที่ต้มน้ำซุปด้วยตัวฟืนนะแล้วก็คือทำแบบนี้มาประมาณแบบแบบเจ็ดปีแปดปีแล้วเป็นสูตรโบราณแล้วก็คือทำมาแบบดั้งเดิมมากๆถ้าเกิดใครจะมาที่ก๋วยเตี๋ยวฟาโลควันโก๋ไม่ผิดหวังแน่นอนใครที่ชอบผมไปกินหรือว่าพาไปเที่ยวไหนสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย